อาจจะมีโค ได้รับศีลซะก่อนครับ นะโมตัสสะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ วะโต สัม โมตัสสะภะคะวะ โตตัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิ เปพุทธังสรณ มิ ดุติยัมปิสังฆัง ตาติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจ ตาติ เม กัมมนังนิธิตา นาติปาตาเวรมณีสิกขาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ กาเมสุ รมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มุสาวาทา มิ สุราเมรมัจจ สิกขาปะทังสมาธิยามิ ยิมานิปัญญาติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะ โตตาเย เดี๋ยวรัตนาก็ลืมแปดคำที่ผ่าคำ ฟังธรรม เป็นวันพระ แปดค่ำ นะ เป็นวันที่ชาวพุทธ เราทั้งหลายนั่นแหละ บำเพ็ญกุศล เพื่อสร้าง บุญบารมี แต่ว่า เรารักษาศีลห้ารับศีลห้าก็ดีศีลแปดอุโบสถก็ตาม เราสร้างศีลบารมีไว้ บารมีตัวนี้แหละ จะทำให้เรานั้น ได้รู้ ได้เห็น ข้อวัด คือเรามาฝึก มาหัดมาปฏิบัติ กาย วาจาใจ ของเราให้สงบ คือรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย คือไม่ คือปฏิบัติตนน้อมตนทำตน เข้าสู่พระรัตนตรัย ซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้ กล่าวคำสรรเสริญ คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตแปลว่าความนอบน้อม ต่อองค์ เรานั้นน่ะ พระองค์ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สัจธรรมสั่งสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ผู้พอที่จะ จะได้ทุกคนนะ ถึงแม้จะเป็นมนุษย์ พร้อมด้วยสติปัญญาก็มัน เหมือนกันทุกคนก็ตาม แต่เมื่อเราไม่มีบุญญาบารมี พอที่จะรับฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วนะ ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ หลัก ปัญญาบารมีซะก่อนนะ อย่างที่พวกเรานั่งนั่งอยู่ทุกวันเดี๋ยวนี้ล่ะ เรามีบุญบารมีไว้แล้วนะ อย่างน้อยๆคือทาน เราก็บำเพ็ญอยู่ ตามเวลาโอกาส พอเหมาะพอควร ในเทศกาลต่างๆหรือวันธรรมสวนะ บารมีได้ เรามีเวลามีโอกาส พอที่จะนำข้อวัดปฏิบัติ ถ้าคนไม่มีบารมีแล้วเนี่ย ก็ไม่เข้าใจ สอน ทุกวันทุกวันเขาก็ไม่ฟัง เขาก็ไม่เชื่อ ในข้อนี้ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าพระองค์จะ แสดงธรรมเทศนาโปรดได้หมดทุกคนนะ บุคคลคนนั้นต้องมี มรรคผลนิพพานตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป นี่เพราะฉะนั้นแหละ เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ขอประกันสร้าง คุณงามความดีบารมี ของตน ทำตนของตนให้บริสุทธิ์ ให้สงบให้ระงับจากบาปและกุศลกรรมทั้งหลาย คือมีกายบริสุทธิ์ วาจาบริสุทธิ์ ทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ เราจึงจะได้ สำเร็จ มรรคผลนิพพาน ตามที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ที่แสดงไว้ บุญ คือความสุข ที่เราสั่งสมไว้เนี่ย เป็นโอกาส เป็นเวลา ที่จะทำให้เราได้พบความสุขทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เพราะเราเห็นภัย ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะความเกิดแก่เจ็บตาย เป็นภัยที่สัตว์โลกทั้งหลายจะต้อง พบประสบ ทุกทุกรูปทุกทุกนาม เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ทุกทุกคน พูดง่ายๆว่าเราเกิดมาก็เพื่อตายนั่นแหละ การเกิดของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายนั้น อยู่ที่วัฏฏะ คือกิเลสกรรมวิบากนะ ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพต่างๆกามภพรูปภพอรูปภพนั่นแหละ เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาพระองค์สอน ให้เรารู้จัก สันโดษคือความพอดีพองาม ประพฤติปฏิบัติก็เหมือนกันอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทา ไม่เคร่งเกินไป ไม่หย่อนเกินไป อยู่ในมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา พระองค์ทรงสอน พระสงฆ์สาวกของพระองค์ตั้งแต่เริ่ม ประกาศพระพุทธศาสนาเป็นต้นมา จนวาระสุดท้ายที่เข้าสู่ดับขันธปรินิพพาน หลักใหญ่ๆคือคือตั้งอยู่ใน ความไม่ประมาท อัปปมาเทนะสัมปเทถะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิด คือพยายาม สั่งสมคุณงามความดีบารมี อย่าประกันประมาท อย่าประกันอ้างการอ้างเวลา เวลานี้เราจะทำเวลาโน้นเราจะทำ อายุมากทุกคนเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม เมื่ออายุมากเข้าไปแล้วทำอะไรก็ไม่ได้ ปฏิบัติธรรมก็ไม่เป็น ไหว้พระสวดมนต์ก็ไม่ถูก ถ้าอายุมากเข้ามาสู่วัด เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่เป็น ปฐมวัย คือวัยต้น ของชีวิตของเรานะ โดยเฉพาะเราที่เกิดมา นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย รู้จักบำเพ็ญตนบำเพ็ญกุศล ให้ทาน ในเบื้องต้น เรียกว่าทานใหม่ บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานซะก่อน รู้จักการบำเพ็ญทานซะก่อน อย่างน้อยๆเราทำบุญตักบาตร โดยที่พ่อแม่ ญาติพี่น้องสอนให้เราทำบุญตักบาตร ใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์ เวลาท่านไปบิณฑบาต รู้จักทำบุญตักบาตร อันนี้เป็นกิจเบื้องต้นของปฐมวัย อันนี้ถ้าถ้าพ่อแม่ นับถือพระพุทธศาสนาให้ถูกต้องนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าได้ทุกคนบางคนก็ไม่ได้เข้าวัดฟังธรรมอะไร พ่อแม่ไม่ได้เข้าวัด ลูกก็ทำอะไรไม่ถูก มันก็อยู่ที่ตัวผู้นำคือพ่อคือแม่นะ ถ้าพ่อแม่เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม ลูก ก็ปฏิบัติตาม พ่อแม่ดำเนินไว้ เนี่ย ถ้าพ่อแม่ไม่ได้เข้าวัดก็ ลูกก็ไม่เข้าวัด อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้อยู่ที่ อานิสงส์ ของการสั่งสมไว้ ในชาติปางก่อน คือบางคนนั้นพ่อ ก็ไม่เคยบวช แม่ก็ไม่เคยบวช เข้าวัดบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ลูก อยากบวช ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เป็นเณรเนี่ยนะ เมื่อบวชแล้วบางทีก็ เมื่อ เป็นตนต่อไปจนเป็นพระหนุ่ม พระเฒ่าพระแก่ไป จนถึงมรณภาพใน ในความเป็นสมณะก็มีมาก เพราะอานิสงส์บุญกุศลที่ท่านสั่งสมไว้ ในชาติปางก่อน เรียกว่าเนกขัมมะบารมี ท่านมีทั้งทานบารมี ศีลบารมี ประพฤติตน ในสมณวิสัย เป็นพระภิกษุประพฤติดีปฏิบัติชอบ นำหลักธรรมคำสั่งสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเพื่อปฏิบัติ ตลอดชั่วชีวิต ถือว่าท่านเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตของท่าน สั่งสมคุณงามความดีบารมีนี้ไว้ อันไหนเป็นความชั่วเราก็ละเราก็เลิก ไม่ยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้น นี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำในภพปัจจุบัน ที่เราได้จะมีโอกาสมีเวลา ที่จะสั่งสมคุณงามความดีบารมีนี้ไว้ อย่าประกันประมาทเนี่ย รีบทำ คำว่ารีบทำตัวนี้ก็รีบประพฤติปฏิบัติ ทำดีทางกายทางดีทางวาจาทำดีทางใจ โอกาสและเวลาเรามีอยู่ เขาขอให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ น้อมตนประพฤติตน ทำตนเข้าสู่พระรัตนตรัย ซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเราทั้งหลายนะ อย่าประกันประมาทในชีวิต เพราะชีวิตของเรานั้นเป็นของไม่แน่นอน เกิดมาแล้วมีโอกาสที่จะตายได้ทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่ได้ยกเว้น ว่าวันไหนวันไหนเขาไม่ได้บอก ว่าเราจะตายวันไหน ยมพบาล หรือ ผู้จะนำชีวิตของเราไปสู่ภพอื่นนะ เขาคอยจ้องอยู่เลย ไม่รู้เขาจะมาเมื่อไหร่ นี่นะ ถ้าเราอยากจะ มีความสุขทางโลกนี้และโลกหน้านะ พยายามสร้างบุญสร้างกุศลไว้อย่าประกันประมาท อย่าประกันอ้างกาลอ้างเวลา เมื่อเรามีเวลามีโอกาส ไปประพฤติปฏิบัติ ในงานเทศกาลต่างๆเราไปฟังเทศน์รักษาศีล ห้าก็ดีศีลแปดก็ตาม ฟังเทศน์ฟังธรรม พ่อแม่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอน แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ ทำให้กายของเราวาจาของเราจิตของเรานั้นให้สงบ ระงับจากบาปและกุศลกรรมต่างๆ เพราะเราจะมีโอกาสมีเวลา เพราะฉะนั้นเวลาของเราจะมีน้อยไม่จะมากนะ เพราะชีวิตของเราสั้นไปทุกวันทุกวัน หมดไปทุกวันวันนี้ วันนี้แค่นี้พรุ่งนี้ก็ หมดไปอีก ชีวิตของสัตว์เนี่ยมัน มันจะหมุนเวียนตลอดเวลา เมื่อเรามีเวลามีโอกาส สร้างบุญสร้างกุศลไว้ รีบทำ เพราะภัยต่างๆทุกวันนี้โดยเฉพาะภัยทางศาสนาอื่นนะ เขาจ้องที่จะเบียดเบียนศาสนาพุทธเราอยู่ โดยเฉพาะศาสนาอิสลาม เขากำลังเร่ง เขาจะ เอาพระพุทธศาสนาเนี่ยล่มสลาย ประเทศไทยเราเนี่ย เขาจะทำทุกวิถีทาง ที่จะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยล่มสลายจากเมืองไทยเรานี้ นะ คนไทยเรายังประมาทอยู่ เพราะฉะนั้นคนนับถือพระพุทธศาสนาจริงๆนั้น ตามเขา ตามหลักเกณฑ์หลักการเขาวิเคราะห์ ออกมาแล้ว ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตั้งใจรักษาพระพุทธศาสนาจริงๆนั้น ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนร้อยคนเอาพูดง่ายๆนะ แต่แค่นับถือพระพุทธศาสนาจริงๆนั้นสามสิบคน อีกเจ็ดสิบคนนั้นถือบ้างไม่ถือบ้าง บางคนไม่มีศาสนา ปัจจุบันนี่แหละ บางคนเขาไม่มีศาสนา ถ้าจะมานับถือศาสนาพุทธ ก็มีเรื่องเกิดขึ้นต่างๆ เรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้าง คือบ่อนทำลายทางพระพุทธศาสนาของเราทุกวันนี้นะมีมาก ศาสนาคริสต์เอ่ยศาสนาอิสลามเอ่ยเนี่ย เขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อจะทำให้พุทธศาสนาของประเทศไทยนั้นล่มสลาย จะล่มสลายหรือไม่ล่มนั้นอยู่ที่ตัว คนของเราเอง ชาวพุทธเราเองโดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์นะ เพราะทุกวันนี้พระเจ้าพระสงฆ์ก็ประพฤติ บ่อนทำลายพุทธศาสนาทุกวันจะมีมาก เขาจะจ้างคนมาบวช ทีนี้มาบวชเป็นกลุ่มเป็นคณะ เหมือนที่ก็ ตั้งแก้งขึ้นมาแบบนี้ กินเหล้าบ้าง เล่นการพนันบ้าง นำผู้หญิงมา ร่วมนอนบ้าง เช่าโรงแรมบ้างนี่แหละเขาทำทุกวันนี้นะ ข่าวดังทุกวันนี้ก็ เพราะ ศาสนาตรงกันข้ามของเราเนี่ย เขาจะทำทุกวิธีทางเพื่อให้ศาส แต่อย่างไรก็ตาม เขาอยู่ที่ตัวเรานะนะ ถ้าเรามาพิจารณาถึง เหตุ โลกมนุษย์เรามีทั้งคนดีและคนไม่ดี อยู่ด้วยกัน ถ้าคนไหนดี ถ้าคนไหนชั่ว คนไหนชั่วคนไหนดีนั้น เขาอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ ขอให้เราที่โดยเฉพาะเราเป็นพระนะ ขอให้มันตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบไว้ มั่มบันเป็นกุศล ไหว้พระสวดมนต์ ทำจิตของตนให้เป็นกุศลนั่งสมาธิภาวนา อย่าพากันประมาทเลย ทุกวันนี้นะมีแต่ภัยทั้งนั้น โดยเฉพาะ เยาวชนพวกเราปัจจุบันนี้ ตามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาวิเคราะห์ ออกมาแล้วว่า อีกห้าสิบปีข้างหน้า เยาวชนไทยเราเดี๋ยวนี้ล่ะ เขาจะมีศาสนาหรือไม่แค่นั้นเอง เพราะทุกวันนี้เรื่องนับถือศาสนานั้นมีน้อยมาก ถ้าจะนำเด็กเข้ามาสู่วัด บวชเป็นพระเป็นเณร มาศึกษาเล่าเรียนประพฤติดีปฏิบัติ น้อย พระเณรทุกวันนี้น้อยลงน้อยลง เพราะ การศึกษา ทางโลก อันนี้ข้อที่หนึ่งนั่นนะ พอมาเด็กจบป หก จะต้องเข้าเรียนต่อม หนึ่ง ถึงม หก ที่โรงเรียน ฝ่ายทางโลก อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองการสอน การสอนกันนักเรียนสอนนักธรรมสอนนักเรียนนี่แหละ ดูตอนนั้นไม่มีศาสนาพุทธ ไม่มีหลักธรรมทางพุทธศาสนาไว้เลย เด็กทุกวันนี้นะผมไม่รู้ว่าพุทธศาสนาคืออะไร มีแต่ศาสนาอื่น เนี่ย เพราะฉะนั้น คนที่มาบวชในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ายัง นึกถึงบุญบารมีของพระพุทธเจ้าเราอยู่ มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก เด็กเข้ามาบวชทางพุทธศาสนาศึกษาและเรียนจริงๆนั้นไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตามสำนักพุทธศาสนาวิเคราะห์ออกมา อีกห้าสิบปีข้างหน้าพระพุทธศาสนาประเทศไทยเราจะเป็นอย่างไร เป็นห่วงเยาวชนปัจจุบันเนี่ยนะ อันในส่วนที่พวกเราเนี่ยอายุมากแล้วเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเหมือนอย่างหลวงตาเนี่ย อีกไม่กี่วันก็จะตายไปแล้ว ก็จะจากโลกนี้ไป แต่ก็พยายามสร้างคุณงามความดีบารมีนี้ไว้ ตั้งแต่เป็นเณรเป็นพระมาเนี่ย สั่งสมไว้รีบทำปฏิบัติอดทน คำว่าอดคำว่าทนตัวนี้แหละ จะทำให้ เราหลุด รอดปลอดภัยได้ ต้องมีขันติมีความอดทนมีความขยันนะ อย่าเห็นแต่แกนอนเห็นแก่ อ้างการนั่งเวลาอยู่ บัดนี้นอนตื่นสายบัดนี้นอน ไม่หลับบัดนี้กัน เราพยายามทำไหว้พระสวดมนต์ ทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะเป็นกุศลเป็นมงคลให้แก่ตนเอง เราโมแต่มัวเมาตื่นสายอย่างนี้มัน อ้างโน่นอ้างนี่วันนี้ตื่นไม่ทัน เราต้องตั้ง เวลาตั้งจิต อบรมจิตใจของตนเอง คนเราไม่ต้องอาศัยอบรม